สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนเอวสูงนะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบห้า บาทนะคะ
ปาดต้นทุนต่อตัว
ตัวแรก ปาดมาใหม่ๆเลย
อ่ะ
หายร้อนยังเอ่ย
ยังค่ะ
เอาไปอุ่นก่อน
ปาด
เอาไปอุ่นโอ้อุ่นก็ต้องห่อนโอ้เอาไปแช่น้ำเย็น
ห่อนคือ
เอาไปแช่น้ำเย็น
เอาไปเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ
เอาไปเข้าตู้เย็นก่อนนะลูกค้าคะไปต่อจ้า
อ่ะ เอาคือไดลี่
ป้าลูกค้าจ๋าเอวสูง
ค่ะ
สูงข้อบอลี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ตัวตัวแรกเป็นลีนะคะ
ปาด อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสิบาสวงบายกับบะแมนล่ะเด้ช่วงสี่โมงแรงเนาะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ากี่โมงแล้วคะตอนนี้
จะสี่โมงแล้ว
เลอ
ค่ะจะสี่โมงแล้วนะคะ
เร็วจังวันนี้ติดลูกค้านิดหนึ่งหน้างานนะลูกค้าค่ะ
อ่า
ตอนนี้จะสี่โมงแรงแล้วว่าซ่า
จะสี่โมงแรงแล้ว
สี่โมงเป๊ะ
เป๊ะเลย
สี่โมงสิบหกนาฬิกาศูนย์หนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ศูนย์นาทีอ่ะลูกค้าจ๋าไปต่อค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงยีนเอวสูงของเราลูกค้าจ๋าป้าสะอ่อนแห้งตัวนี้
ค่ะ สูงมาก
สูงมากนะคะใส่เกือบถึงข้อหนูเลยล่ะค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่สูง คนละเตี้ย
คนเตี้ย
คนเตี้ยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ของเราขามานะลูกค้าค่ะ
โอ้ ย เอ็ดวิน
อ่าเรื่องไซส์ขามานะคะไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะลูกค้าค่ะแบรนด์ของเราก็แบบว่าขามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่าคละไซส์นะคะคละทรงนะคะแต่ว่าเป็นเอวสูงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เน้นเป็นเอวสูงคละทรงคละไซส์สีเข้มสีซีดมีคละมานะคะ
ใช่ ค่ะเข้มบางไม่เข้มบางมีค้าเขากันมา
อ่ะ
แต่เน้นเป็นสูงล้วน X Win ค่ะ
ป๊า
ป้าเดวินตัวนี้สวยบักคักเลยลูกค้าจ้ะ
ด อ่ะอันนี้จักแบรนด์อีหยังนะคะลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ
อ่ะ
เป็นแบบว่าแนววินเทจก็ว่าได้นะลูกค้าค่ะใส่กับแบบว่าเสื้อโครงเสื้อ crop
ค่ะ วิพี่แอลลิซ่า
ใส่เดียว
ใช่แล้วใส่กับเอวลอย
ได้เลยแต่ว่าเรามีเรามีเอวไหมคะ
มียังไง
เรามีเอวไหมคะ
เราไม่มี L ค่ะพี่แอลค่ะ
เราไม่มีเอวนะคะ
อ่าเราไม่มี
ก็เลยต้องการเร็วๆนะคะ
L อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยบอสสัน
อะไรนะคะ
บอสสัน
โอ้ยบอสันมีมา
เย้
ลูกค้าจ๋ารีวายมีมานะคะ
อ่ะ รีเฉยๆไหมคะ
ลีลีมีมานะลูกค้าค่ะเอ็กวินเอ็กวินมีมานะคะคุ้มมากอะสีขาวอ่าสีขาวแบบนี้มีมานะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะแนะนำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะลงสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงยีนเอวสูงของเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะป้า อ่ะได้ค่ะแม่ไม่ไม่เกินห้าโมงยี่สิบนะคะป้า จ้า
คละไซส์มาเลยนะคะลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์นะคะแต่เน้นเป็นเอวสูงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆกระสอบนี้นะ
ค่ะ
ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะ
ได้เลยอุ้ย
มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆ
ค่ะ
สดกว่านี้กับปลาในตลาดสดนะลูกค้าจ๋า
โอ้ยสดกว่านี้กันหนาเซลละค่ะ
อ่า สดกว่านี้ก็น่าเซลอุ้ยสวยเหมือนกันสดกว่านี้ก็ผักอยู่ในสวน
อุ้ยสวยมาก อ่ะ
ลูกค้าจ๋าสดมาก
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสดมากนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนก็สุดคุ้มนะคะ ลูกค้าจ๋าห้าสิบห้าบาทนะคะ
ใช่ค่ะกี่บาทนะคะ
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
โอ
ต้นทุน้ต่อตัว
รีวาย
อ้าวมาแล
ป้า ดลูกตัวนี้บักงามเลยลูกค้าจ๋าอุ้ยตะกองก็จะมันเร็วเร็วเลยตะกองข่อยสวกมากแต่อุบลหดขอนแก่นตะกองข่อยไปเห็นรีวายปั๊บเอ้า
้ว อ่ะ แลนเขาเลยสันติ
ลูกค้าจ๋ารีวายตัวนี้สวยมาก
อ่ะ
เอวสูง ลูกค้าจ๋าปิดพุงได้ด้วย
ได้ด้วย
เป็นกางเกงที่ปิดพุงได้นะลูกค้าขาข้อดีของเขานะคะ
โอ้ นะคะ อ่ะ เป็นกางเกงที่เก็บพุงพี่แอวได้นะคะ
ใช่ นาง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 อ่ะ
ตาอันนี้ต้อง
อุ้ยน่ารัก
ของคนสูงร้อยแปดสิบ
อ่ะขอคนที่แบบว่าไซส์อวบๆหรือว่าไซส์เล็กก็ได้
อ่ะ
ตัวนี้เป็น free size นะลูกค้าคะเป็นแบบว่าเนื้อยีนนะคะเป็นเอวสูงแต่ว่ายังคงเป็นทรงกระโปรงอุ้ยตัวนี้สวยมาก
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
นางค่ะ
ยังไงคะ
ได้บอ
ได้ค่ะ
แน่ใช่ไหมคะ
แน่ค่ะ
ไปต่อจ้า
อันนี้เป็นลายดอกแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยช่วงสี่โมงแรงวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเราลงกี่ตู้คะพี่แอลคะ
ค่ะ สองค่ะ
ป้าถ้าลูกค้าที่ดูรีวิวช่วงเช้านะลูกค้าจ๋าคึกคักมากนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะทีนี้ลูกค้าก็จะเอามาเอาของหน่อยก็จะแบบว่ายุ่งๆหน่อยต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับหน้างาน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งซื้อสินค้าไว้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าจ๋าเรากระจายสินค้าให้ตามคิวนะคะใจร่มๆเหมือนน้ำต้มไก่เด้
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าน้ำต้มไก่มันต้องร้อนนะคะ
อ อ้าวเหรอคะ
อ่ะไปต่อสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบนะลูกค้าค่ะช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อ่ะ โอ้ นะคะรักก็กดไลค์
ใช่ค่ะ
ไม่รักก็กดไลค์นะลูกค้าจะอ่ะไปต่อค่ะพี่เอ๋คะ
เอาสไตล์แบบนี้ก็สวยนะ
ยังไงคะ
สวยนะ
อุ้ยสวย
สไตล์แบบนี้นะลูกค้าค่ะเป็นวินเลยเป็นวินเทจวัยลงวัยรุ่นชอบเลยสไตล์แบบนี้เราก็มีมา
ค่ะ อุ้ย อันนี้เหมือนของโตหนูเลยอะ
เป็นยังไงคะ
ที่หนู F มาพี่แอล
เป็นเฮี้ยนๆเหรอคะ
ใช่เป็นทรงกระโปรงแล้วเอวสูง
อ๋อนึกว่าเป็นเฮี้ยนๆอะ
อ่ะหนู F มาสามร้อยห้าสิบ
อันนี้เป็นขาเดฟแต่ยังคงเป็นเอวสูง
เอาคืองามแท้ค่ะ
สูงเหมือนกัน สูงกว่านี้จะเป็นเกาะอกแล้วนะลูกค้าค่ะเป็นเกาะอกได้เลยนะสูงกว่านี้เป็นเกาะอกนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ มาได้เลยหรือสนใจเป็นกระสอบใหม่นะคะเรามีพร้อมจะส่งนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้าโล
ได้ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย
ใช่
บาทเท่ากันนะคะ
ค่ะ คุ้มมากๆลูกค้าจ๋าบอกได้เลยนะเอาไปค้าเอาไปแจมได้เลยขายของผู้หญิงท่อนบนอยู่แล้วนะคะหรือขายของผู้หญิงอยู่แล้วสามารถเอากางเกงยีนไปขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าบอ่ะเอ็ดวิน
ไม่มีวันเอานะพูดถึงเรื่องกางเกงยีน ขายได้ทั้งปีนะคะลูกค้าค่ะเอ็กวินอีกแล้วเหรอคะอันนี้มือหนึ่ง
อีกแล้วค่ะเอ็ดวินอีกแล้วค่ะ
อ่ามือหนึ่งมีมามือหนึ่งมีมาค่ะลูกค้าค่ะป้ายห้อยมาลองตรงแตงสับมาลองงอแกงมาเลยลูกค้าจ๋า
โอ้ยทำมาล่องกองแกงก็มา
อ่ะ ไซส์ เอส นี่หนึ่งนะคะตัวนี้นะคะโอ้อันนี้อะไรเอ่ยแบรนด์อะไร
อ่ะ ลูกค้าจ๋าโอ้ยหมดแรงแล้ว อ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อมาต่อนะคะ
อ่ะ สี อ่ะสีประมาณนี้ลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณทรงประมาณนี้เรามีมาเป็นคล้ายๆขาบานกับมีด้วยค่ะลูกค้าขาขาบานกับมีเป็นทรงกระโปรงกับมีเป็นขาเด็บๆกับมานะคะลูกค้าคะ
ค่ะ ค่ะ เอา อ่ะ ฟิลล่าก็มาค่ะพี่แอลค่ะ
แต่เน้นเป็น
เอวสูงค่ะ
อ่าเน้นเป็นเอวสูงนะคะ
อ่ะ Wrangler ก็มา เอาลูกค้าจ๋ากระสอบนี้แบรนด์ยี่ห้อค่อนข้างหลากหลายมากนะคะ
ค่ะ
ลีมีมา Wrangler มีมารีวายมีมา Fila มีมาเอ็ดวินมีมานะคะ
ค่ะ
อีกอย่างอีก
อ่า
อีกอย่างอีก เอ็ดวิน
ประมาณประมาณ
ประมาณ
อุ้ย Wrangler อีกแล้วลูกค้าจ๋า Wrangler อีกแล้วค่ะ Wrangler อีกแล้วนะคะ
เอา อ่ะ
ตัวนี้ Wrangler นะคะ
อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเด้อกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยชอบตัวนี้มากเลยอะ
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะเป็นแบบว่าเป็นผ้าผูกๆนะคะ
ลูกค้าจ๋า มีมีแบบว่าตรงปลายขาเขามีแบบประดับตกแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ
อ่ะแบบนี้นะคะไซส์ S ไซส์
ค่ะ
S แบบนี้ก็มี
ค่ะ
อ่าไซส์ S แบบนี้ก็มีนะลูกค้าค่ะอ่ะสะบัดต่อนิดนึง
ค่ะ อ่ะ เอ็ดวินอีกแล้วค่ะ
ป๊าดแบรนด์ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบรนด์นะลูกค้าค่ะกระสอบนี้ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ อ่ะ
เยอะเลยนะลูกค้าค่ะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ อ่ะ
ประมาณการนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการอ่ะตัวสุดท้ายค่ะ Uniqlo ค่ะ
อ่ะ โอเคนะคะทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนเอวสูงผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆ ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ